สวัสดีครับ มาเจอกับผมชายกกแม่ใหญ่ศรีวันนี้ เดี๋ยว เรามากินอุซิวอุซิว วันนี้มีนางสนมทำให้กินนะครับ วันนี้มีนางสนม นี่นี่นางสนมผมเนี่ย กำลังทำทำอุซิวครับ อุอุซิวไปซิดมาไปซิดมา เพิ่งเพิ่งไปซิดมา ถ้าคิดเป็นเป็นตัวสิบโลได้เป็นตันนะครับ อุซิวอุซิว
สิบตัวพอดีครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวผมจะให้ดูซิวซิวซิวที่ไปซิดมา อุ้ยเบาไทยได้ดิซิดไปซิดมา เนี่ย นี่นี่ครับ นี่ซิวซิวเราเป็นตะแซ่บออืมไทยแกมลาว นี่ซิวซิวเดี๋ยว เดี๋ยว ผมจะเอาให้ดู ตัวนะ เป็นตัวตัวเลย นี่ตัวแงงนะครับนี่ซิวซิวอ้าวซิวอ้าว
เอา
ไม่ใช่ซิวน้อยนะซิวอ้าว ซิวอ้าวซิวอ้าววันนี้เนี่ยเรามีนางสนมสองคนทำกับข้าวให้กินนะครับ เรามีนางสนมวันนี้ นี่เรามีนางสนมสองคนวันนี้ซิวอ้าวครับ ประมาณโลครึ่งครับซิวอ้าว ซิดซิดคาวหนึ่ง เราเราไปซิดอยู่คาวหนึ่ง แต่จริงๆเราเราเราไม่ได้ไปตั้งใจไปซิดซิวอ้าวนะครับ เราไปตั้งใจไปซิดประมาว่าโอ้โหไม่แดกชักอย่างเลยครับเจอซิวอ้าวเลยจัดมา เดี๋ยววันหลังนะครับเราจะไปทำ คลิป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  ซิดซิดซิวซิดซิวให้ดู นี่นี่แต่ว่าขั้นแรกนางสนมคนแรกแกงแกงขี้เหล็กกินแล้วเอ้ยอุจจาระเหล็กเจ้าใส่ยังเนี่ย ฮะ
แต่ก็ใส่แต่อันขี้เหล็กกับน้ำปลาแดกนี่ติ
โอ้ยไม่มีภาพยนตร์โคนะครับอุจจาระเหล็กอย่างเดียวล้วนๆ
พยนโป
อ่ามีภาพยนตร์หมูนี่ไง
ไม่มีภาพยนตร์โคนะครับวันนี้ นี่เขาบอกมีภาพยนตร์หมูนะ
นี่ไงภาพยนตร์หมูนี่ไง
ไม่มีภาพยนตร์โค นี่ครับคนๆนะครับนี่นี่วิธีการทำ
จะใส่ภาพยนตร์หมู
ทา ทาสีท้ายทั้งหลังก็บ่ได้นะครับเดี๋ยวบ่เห็นหน้ารอๆของผมนะครับ เดี๋ยวบ่เห็นหน้าใส่กกมีสี นี่ครับนี่นี่
โคเล่
สิฮะ
กำลังโคเล่อยู่
เออกำลังโคเล่กำลังกำลังโคเล่ให้เข้ากันอยู่นะครับซิวอ้าว ซิวอ้าวโอ้ยอยู่บ้านบ่ค่อยมีเด้อทนว่าได้ ซิวอ้าวครับซิวอ้าวนี่นี่ตำเคี่ยงตำเคี่ยง ใส่บักพริก ใส่หัวชิงไข่ตะไคร้ตะไคร้ลงไป โอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวลืมเปิดไฟลืมเปิดไฟโอ้ยไม่รอเลยนะครับแฟลชออนเป็นไง วิ่ง นี่ครับบักดิกบักดิกโอ้ยไปตากแดดบดมือครับตากแดดบดมือไม่ได้ปลาจักโตครับบอก วันนี้ เป้าหมายเยอะครับ ตายเป้าหมายไม่ได้สักอย่างนะครับ เดี๋ยววันหลัง ผมจะไปทำคลิปตกตกปลาซิวให้ดูนะครับ ว่าใช้อะไรตก กินดีมาก วันนี้ค่ำก่อนครับ ถ้าเจอตัวเจอฝูงเลยหย่อนเป็นกินหย่อนเป็นกิน นี่ครับวันนี้เราเราจะอุอุน้ำเอาเจาะ อุน้ำเอาเจาะ
หมกหม้อ
นี่หมกหม้อภาษาไทยเรียกหมกหม้อเป็นว่าหมกน้ำเอาเจาะ นี่ดูดูวิธีการทำนะครับแล้วก็เห็นหน้าชายกกแม่ใหญ่ศรีด้วย <laughs> โอ้ยบาดเลยกู ถ่ายไว้ถ่ายไว้ไม่ให้ลูกดู กับกล่องกับกล่องเลยวะตอนถ่ายนี่
เออ
ฮะ
ได้มั่ง
อุ้ยบ่ได้มั้งของเขาบ่ได้เลยแม่นวะ นี่ครับ แกงอุจจาระเหล็กแกงผักขี้เหล็กก็เสร็จแล้วนะครับ เสือเสือแหงบ่ได้หัวล้านหัวล้าน เนี่ย นี่ไอ้ที่ได้เนี่ยปลาไม่เป้าหมายเลยพวกเนี้ย ปลาเป้าหมายไม่เข้าครับวันนี้ไม่มีปลาเป้าหมายเลย ถือว่าพลาดครับวันนี้พลาดพลาดพลาด เดี๋ยวเราต้อง สมสมเหยื่อไปใหม่ นี่ครับใส่หม้อใส่หม้อแล้วครับใส่หม้อ หล่นหม้อได้พี่น้องหล่นหม้ออีดีเลยเบิ่งเลยโล่เครื่องเลยอ้าวอ้าวซิวอ้าว วันนี้เราจะมาทำซิวซิวนี่นะซิวอ้าว มึงที่ล่ะที่แรกว่าสีหนาบเอาเจาะเลยครับ
หม้อ
โอ้ยมันล้นล้นหม้อเลยมันล้นหม้อล้นหม้อเลยนี่มันล้นล้นหม้อล้นหม้อมึงกดกดต้องกดล้นหม้อ เออเห็นไหมมันล้นหม้อ
เฮียลูกไงนะจะได้
มันเหี่ยด้วย
โอ้ยมันมันเหี่ยมันเหี่ย มันเหี่ยเมื่อกี้นี่ล้นล้นหม้อเลยดู โอ้ย นี่คือไม่ได้ตั้งใจนะครับซิดเอาหน่อยนึงซิดเอาหน่อยนึง เดี๋ยวกลับบ้านเมียด่าเขาบอกเขาไม่มีอะไรติดไม้ติดมือมา
เอาไอ้ปลาหมอหน่อยมา
บ้างว่าอ้าบ่บอกอ้าตัว
วิหมอใหญ่นั่นตัวตัวเขานี่ที่ มึง
โอ้ปลาหมอน้อย
เออ ฝาหมอใหญ่ฝาหมอใหญ่เห็นปะ
ปลาหมอน้อยที่มานั่นแหละ
เดี๋ยวเดี๋ยวสิว่าเข้าหน่อยหน่อยได้ <laughs> ต้องว่าฝาหมอใหญ่ <laughs> มันหมอหน่อยแล้วนะ ไปไปเดี๋ยวมื้อนี้เดี๋ยวผมสภา กินอะเจาะอะเจาะอะเจาะ ติ้ง ดำแห้งครับดำจนแดงเนี่ย พี่เบิ่งกัน จากผู้ดำดำจนแดงแดงดำดำดำพุดเลย แดดแห้งครับมื้อนี้ ฟังข้างในกรุงเทพเขาโทรบอกเฮ้ยเป็นไงตกปลาตากฝนตากฝนหามเหนียงแดดเป็นแดดแดดตั้งแต่เช้าหอดค่ำมับบ่มีขึมเลย แดดแห้งครับพี่น้อง นี่ เอามามานั่ง นั่งคุยกันถาครับ ซ้ำสนมเพิ่นสแกงเอ้ยบ่แม่นแกงอุ เอาเจาะเอาเจาะทำซิวทำซิว เดี๋ยวคลิปหน้าถ้าผมไม่เจอแหล่งซิว เดี๋ยวผมจะทำคลิปให้ดูครับวิธีการตกซิวปลาซิว ซิวอ้าวครับไม่ใช่ซิวน้อยซิวน้อย เดี๋ยวผมต้องไปเบิ่งซื้อมันดีๆนะครับแล้วก็มาบอกฟังว่ามันเป็นวงปลาซิวปลายังมันหลายซิวแฮงครับ แถวแถวบ้านก็เอิ้นซิวอ้าวซิวอ้าวซิวอ้าว แต่มึงนี่ก็ไปเจอเนื้อคู่มานะครับ พอสิถ่ายคลิปอยู่แต่โอ้ยแดดแห้งเมื่อยผมก็เลยบ่ได้ถ่ายครับไปเจอเนื้อคู่มาผู้นึง ลูกสาวเจ้าของแพแบบงามเหมือนว่าบักดีกูบอกผมแบบงามผมบอกผมก็เลยใส่ไปซื้อของปัดมือเลยงามงามแห่งไอทิศบอก บักดีบอกงามงามมาสั่นมา ผมก็เลยจัดให้น้องซะเรียบร้อยครับ ย่างซื้อของอยู่เบิดมือครับมื้อนี้ปลาเลยบ่ได้เลย อ้าวเพิ่นเก็บของไงเพิ่นเก็บของเลยแล้วเลยเด้ซิวโอ้ย ตอนนี้โอ้ ข้าวปลาแห้งนะครับ ได้ได้หลายได้หลาย ใครอยาก ไปร่วม ตกปลานะครับ ติดต่อมาได้นะครับ ความสุขเล็กๆน้อยๆวันหยุดครับ นี่ เจ้าของหอเจ้าของหอเพิ่นกลับแล้วครับขับรถ วันนี้ครับมัน โอ้ปลาซิวหลายครับที่แรกมันบ่มีนะ ไปเบิ่ง หาหามา ล้นเติบครับจนพอมองปลาซิว มันก็ไปตกมาได้น้อยที่แรก บ่ได้คิดว่าสิตกเอามากินครับ ไปตกเอามาเป็นปลาเหยื่อไปตีปลากายนะครับปลากายครับ ปลาหมาเพื่อเพื่อมันกินครับมันตั้งใจไปตกปลากายกับปลาหมา เงียบกิ๊บบ่แม่นเงียบธรรมดาเงียบกริบ เงียบแบบบ่มีหยังเลยครับผักตบก็หลายแหน่จักหน่อยครับ เดี๋ยวไว้โอกาสหน้า เดี๋ยวเฮ็ดคลิปดีๆ แบบนี้ก็เลยได้ตักตักปลาซิวสิสิปลาซิวมา ถ้าสั่นบ่ได้แนวกินครับ พอไปตกปลาแต่เทื่อบ่ได้เอาหลายนะเอาเอาแต่พอกิน เป็นความสุขชนิดหนึ่งผมว่าเบิดเงินหลายเติบเด้ไปตกปลาแต่เทื่อครับบ่แม่นตกเอาให้คุ้มทุนเด้เฮา ตกให้มีความสุขนะเฮาไปพักผ่อน อย่าไปตกจริงจัง นะตกมีความสุข แต่ถ้าบ่ได้กลับมาก็สิทุกข์เติบเด้ผู้ใดมีเมียอยู่เรือนถูกด่าเด้ครับไปเบิดมื้อเบิดเว็นมันได้หยังไปเฮ็ดหยังเพิ่นสิว่าเด้แม่นบ่ ไผเคย
ฉันสวยอีกสักหน่อย
<laughs> น่าสิถูกมาหลายคนครับแบบนี้
ฉันอีกสักหน่อยหนึ่ง
แม่นบ่ ฮะ แม่นบ่ แม่นบ่ครับ <laughs> บ่แม่นผมเมาเด้อผมบ่ได้เมาเด้ดีดดีดดีด
ไม่เมาดอกแต่ผมเลยจักหน้อยว่ะ
อืมผมดีดมื้อนี้ตากแดดหลายแฮง ต้องดีด ตอนนี้ทาซิวทาซิวทาซิวข้างอย่างเดียวเด้อครับ ทาซิวทาซิว เดี๋ยวเดี๋ยว คลิปนี้ไว้ส่ำนี้ก่อนครับเดี๋ยวคือสิบ่ได้ฮอดตอนตอนซิวซิวสุกเด้ เพราะว่าเดี๋ยวผมไปยับรถเข้าที่เข้าทางกันครับ เดี๋ยวรถมาหลายคันครับ เดี๋ยวเพิ่นก็ค้างนะ ฝากติดตามเลยนะครับ ชายกกแม่ใหญ่ศรี หวัดดีครับ